สวัสดีค่ะพบกับช่อง Rminchy ทุกคนคือตอนนี้เราอยู่กันที่เถียงนาคาเฟ่นะจ๊ะที่จังหวัดอุดรอำเภออะไรนะอำเภอพิบูลรักษ์เดี๋ยวเราจะ เข้าไปดูกันว่าเป็นยังไงเดี๋ยวเราพาไปดูอินเสิร์ตสวยๆกันก่อนดีกว่าไป ตอนนี้เราเดินมาถึงซุ้มแล้วตรงนี้น่าจะซุ้มกลางนาเขาน่าจะเรียกว่าซุ้มกลางนา แล้วซุ้มที่นี่นะมีสองฝั่งด้วยมีซุ้มเป็นกลางนากับมีซุ้มริมน้ำ แต่ว่าเราเลือกมาที่นี่เพราะว่ามันน่าจะ private ที่สุดแล้วล่ะ เราน่าจะโอเคกับตรงนี้ แล้วตรงนี้คือบรรยากาศดีมากเหมือนกินข้าวที่บ้านตัวเองเลยบ้านเราก็จะติดทุ่งนาแบบนี้แล้วทุกคนแต่เดี๋ยวเราจะพาไปดูบรรยากาศรอบๆร้านกันเลยเพราะว่าที่นี่ถือว่าโอเคมากเลยมีที่ถ่ายรูปเยอะมากแล้วก็มีที่แบบเขาเรียกว่าบันไดลอยฟ้าปะ มีบันไดลอยฟ้าแล้วก็มีที่นั่งที่มันเหมือนรังนกเลยอะที่เราแบบว่าอยากซื้อไปไว้บ้านแต่ลืมไปว่าตัวเองไม่มีบ้านจ้า แล้วก็มีบ่อน้ำแล้วก็มีพายเรือเดี๋ยวเราจะพาไปพายเรือกันด้วยนะจ๊ะทุกคนนี่ก็มี เมนูทอดเมนูตำป่าข้าวเหนียวข้าวสวยอะไรประมาณนี้แล้วถ้าใครอยากมาที่นี่นะจ๊ะเถียงนาคาเฟ่บ้านสวนศรีบุญมา ก็มากันได้เดี๋ยวเราจะแปะแผนที่ไว้ให้ สำหรับคนที่อยากมาหรือว่าเข้าไปที่เพจได้แล้วก็เข้าไปดูแผนที่ตามเพจได้เลย เดี๋ยวเราตอนเนี้ยเราก็คือเราสั่งอาหารไปแล้วเดี๋ยวเรารอกิน ที่นี่นะตอนเนี้ยพระอาทิตย์ใกล้ตกแล้ว คือนั่งกินข้าวไปดูพระอาทิตย์ไปเด้อ บอกเลย แต่ว่ามันก็แอบลึกนิดนึงเนาะเพราะว่าขี่เข้ามาลึกมากเลย เดี๋ยวเรา ไปบินโดรนสวยๆกันดีกว่าปะ ไปเลย มาแล้วจ้ะเมนูแรกของเรากุ้งแช่น้ำปลาเด้อ ก็คือนี่จ้ะ คือจัดจานได้น่ากินมากเวอร์ดูสิ เดี๋ยวเราชิมก่อน ว่ารสชาติจะเป็นอย่างไร กุ้งตัวใหญ่อยู่นะ นึกว่าไม่ใหญ่ อร่อยอ่ะ นี่นะจะบอกให้ ทุกคนควรสนับสนุนเราบ้างนะอย่างนี้ <laughs> เราไม่มีตังค์มาทำคลิปกันเยอะๆเนี่ย ทำคลิปยงเงินหมดกระเป๋าหมดแล้วเนี่ยสปอนเซอร์เข้าหน่อยครับ <laughs> เกี่ยวกัดทำไมอ่ะโมโหหิวใช่ไหมอ่ะ เห็นบ้าง น่ากินมากเวอร์เดี๋ยวเรากัดครึ่งหนึ่งให้ดู อร่อยนะทุกคน อร่อยมาก แนะนำเลย กุ้งแช่อร่อยมาก เดี๋ยวเราชิมส้มตำเพราะเดี๋ยวเราสั่งส้มตำไปด้วยนะทุกคน อยากให้ตากล้องชิมมากแต่ว่า ตากล้องนั่งน้ำลายสอไปก่อนนะจ๊ะตอนนี้ก็คือให้เรากินก่อนเข้าใจไหม อีกเมนูหนึ่งของเรามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็คือตำป่านะจ๊ะทุกคน คือเป็นคนที่ชอบกินส้มตำ ก็เลยสั่งส้มตำมากิน ถ้าส้มตำอร่อยก็คืออย่างอื่นก็คืออร่อย <laughs> ตำป่านะจ๊ะครกนี้ เผ็ดน้อย เหมาะกับคนอย่างแพมมาก จะบอกว่าแต่ก่อนแถวบ้านอ่ะเวลาเราไปซื้อส้มตำอ่ะมันจะมีเขาเรียกว่าถั่วงอกใช่ไหมตำลงมาให้ด้วยแต่พอมาแบบ ถึงทุกวันเนี้ยคือมันไม่มีแล้วอ่ะ คือเขาไม่ใส่ถั่วงอกแล้วคือแบบร้านนี้ใส่ถั่วงอกนะทุกคนคือดีมากคิดถึงแบบ แต่ก่อนมากมีน้องหอยด้วยนะจ๊ะ ถือว่าอร่อยนะส้มตำอ่ะ มีผักให้ด้วย อันนี้ กินกุ้งแช่ก่อนนะ เดี๋ยวเราขอไปกินแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวเราจะพาเดินดูให้ทั่วนะจ๊ะไปเลย เดี๋ยวตอนนี้คือเรากินเสร็จเช็คบิลเรียบร้อยแต่ว่าเราจะพาย้ายขึ้นไปข้างบนเพื่อที่จะไปเก็บบรรยากาศต่างๆคือทุกคนไปกัน คือตรงนี้ที่เราอยู่คือมันบรรยากาศดีมาก แล้วตอนนี้พระอาทิตย์ก็กำลังจะตกด้วยนะทุกคน ดูบรรยากาศรอบๆคือแบบเย็นสบายมากเลย สองข้างฝั่งทางเดินนี้ก็จะเป็นแบบทุ่งนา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 เลยนะ ที่เราแบบไม่หันหน้าคุยกับกล้องดีๆนะทุกคนเพราะว่าเราเสียวไง กลัวว่าแบบว่าจะตกน้ำคลิปไวรัลกันไป ก็จะหากันไปอีก ก็เลยต้องแบบหันหลังไปพูดไปเดินไปอะไรอย่างเงี้ย คือมันเป็นซุ้มที่แบบโคตรส่วนตัวคือแบบว่าไม่อยากให้ใครเห็นหน้าก็เอาผ้าม่านปิดไปเลย ตรงนี้ก็เป็นอีกที่หนึ่งนะทุกคน คือที่ถ่ายรูปที่เนี่ยคือเยอะมากจริงๆ คือไม่รู้จะไปถ่ายตรงไหนอะ แต่ว่าคนก็เริ่มมาเยอะเหมือนกันเนาะ อ๋อคาเฟ่นี้ก็เริ่มแบบเป็นที่รู้จักกันแล้วนะทุกคน คือใครอยากมาต้องรีบมาแล้วนะ ถ้าไม่รีบมาเนี่ยจะได้จองซุ้มแล้วนะ เดี๋ยวเรา ชะเง้อชะแงะดูเรือก่อนเพราะว่าเราอยากพายเรือเราจะพาตะก้องไปถ่ายเรือ แต่ว่าจะขึ้นฝั่งได้ไหมก็ อันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่ง คือจะบอกนะทุกคนว่าเราไม่สามารถไปถ่ายรูปได้ทุกที่ในคาเฟ่นะทุกคน แต่ถ้าใครแบบ อยากมาอยากรู้ว่าแบบมันมีมุมไหนบ้างต้องลองมาดู แล้วทุกคนจะแบบฮะนี่ฉันจะถ่ายมุมไหนเนี่ยมันเยอะมากจนคิดไม่ออกไม่ว่าจะเป็นตาข่ายบ้างเอ่ยรังนกบ้างเอ่ยอยู่ที่ซุ้มบ้างเอ่ยพายเรือบ้างเอ่ยแล้วก็ ซุ้มกลางทุ่งนาซุ้มขอบสระอะไรอย่างเงี้ยคือมันเยอะมากเลยทุกคน คืออยากให้ทุกคนลองมาดูเพราะว่า เก็บภาพได้เต็มๆอย่างแน่นอนเลย เอาอินเสิร์ต ทุ่งนาไปดูก่อนแล้วกันนะทุกคนบาย ก็คือทุกคนตอนนี้คือเราได้มานั่งแล้วรังนกที่เรารอคิวมานะจ๊ะทุกคน ก็คือเนี่ยมีความฝันอย่างหนึ่งว่าอยากเอาไปตั้งไว้ที่บ้านมากเลย เพราะว่าอยากจัดสวนที่บ้านแล้วก็มีไอเนี่ยตั้งไว้ใช่ไหมพอตั้งไว้แล้วก็แบบช่วงหัวค่ำนิดนึงก็ไปแบบนั่งเล่นอยู่สวนอะไรอย่างเงี้ยมีความสุขมโนเก่ง คือชอบมากเลยอะ ตรงนี้ก็คือน่าจะเป็น signature ที่หนึ่งเนาะที่แบบ ถ่ายรูปคนมาถ่ายรูปกันเยอะ หลับเลยได้ไหม bye bye good night <laughs> คือมุมด้านหลังสวยมาก เห็นผ่านกล้องปะทุกคนเห็นผ่านกล้องไหม คือดูมุมด้านหลังดิ ก็คือแบบ มองไปก็คือเป็นทุ่งนาเขียวๆมีซุ้มตั้งอยู่ คือแบบ เราบรรยากาศดี ที่นี่เป็นที่หนึ่งเลยที่เรายอมรับว่าบรรยากาศมันดีมากจริงๆ เราอยากพายเรือจังเลยอ่ะทำยังไงเราจะได้พายเรือ เราต้องไปสอบถามเจ้าหน้าที่นิดนึงแล้วแหละเพราะเราอยากพายเรือ พี่คะ หนูอยากพายเรือได้ไหม
ได้ค่ะ แต่ต้องใส่ชุดชูชีพนะอันนี้ริมไหนริมหก ใส่ชุดชูชีพนะ
ได้ค่ะ
พายเป็นใช่ไหม
ค่ะ ไม้ฟาดหัวเจ้าของเฮ้ยเขาเปิดไมค์ยังเนี่ย เอาเหรอ นี่ทุกคนคือเราก็ได้ มาลงเรือกันเรียบร้อยแล้ว คือนานๆทีจะได้พายเรือก็รู้สึกเก่งๆเหมือนกันนะเนี่ย คือที่นี่ปลอดภัยมากก็คือใครจะพายเรือก็คือจะมี ถ้าใครพายเรือไม่เป็นแล้วอยากแบบ มีโมเมนต์นั่งเรือก็คือจะมี พนักงานถูกไหมมีพี่พนักงานแบบ มาพายให้ด้วยสำหรับคนที่อยากพายอยากนั่งเรือแต่ว่า นั่งไม่เป็นพายไม่เป็นอะไรอย่างเงี้ย คือ ตอนนี้เราอยากให้ทุกคนแบบว่า มองดูตากล้องเรามากเลย ก็คือตากล้องตอนนี้ก็คือนั่งเก่งไม่หายใจแล้วก็คือคอมันไม่มีแล้วเพราะว่าเสื้อชูชีพดันคอหมดแล้ว ชิลมากชอบอะไรแบบนี้มากเลย นี่คือฉันเป็นผู้หญิงแล้วฉันต้องมาพายเรือให้คนคนหนึ่งนั่งเว้ย คือตอนเนี้ยคือกูพายอยู่กลางน้ำ <laughs> ก็คือพายอยู่กลางน้ำก็คือไม่ไปไหนมาไหนก็คือวนเป็นวงกลมแล้วกูน่ะ คือที่นี่ต่อจะให้มีเรือมาให้พายนะทุกคนก็คือแต่ความ safety นี่คือที่นี่ก็คือปลอดภัยในระดับหนึ่งเลยนะไม่ว่าจะเป็น เสื้อชูชีพหรือจะเป็นพี่ staff ที่คอยแบบสอดส่องอยู่ตลอดเวลา เดี๋ยวเราให้คุณนัดขึ้นดีไหม เดี๋ยวเราจะตอนนี้ภารกิจเราคือไปส่งไม้พาย รอแป๊บนะพี่ ไปไหน พี่เดี๋ยวใจเย็นๆอย่าเร่งหนูขอร้อง เอ้ยไม่พี่ไม่หนูจะไม่เสียเด็ดขาด สู้ๆพี่รอแป๊บ รอแป๊บค่ะรอแป๊บ พี่เอาหนูขึ้นหน่อย
จะขึ้นแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ขยับไปเลยครับผมจะพาไปฝั่งนู้นไปเอากระเป๋าด้วย
โอ้ ขยับไปเลยครับคุณนัท
เอาดีๆนะครับคุณนัทเอาดีๆนะครับ โอเคนะครับ
ไปเลยพี่ไปเลยค่ะ
Let's go เลยเหรอ
พี่พายแบบนี้ประจำเลยเหรอ คือพี่รับหน้าที่นี้ใช่ไหม
ไม่ครับไม่
อ๋อ
เรามาออกกำลังกายครับ
อ๋อ
เอากล้ามท้อง
โอ้ เธอไม้พายอันนี้มันหนักมากเลยนะ
ครับ
พี่เคยไปพายแข่งเรือปะ
เคย
น่าเห็นไหมว่าแล้ว มือจับมือนะ เกือบไม่ได้เข้าฝั่งแล้วล่ะ โอเคเป็นยังไงบ้างทุกคนสเต็ปการพายเรือของเรานะจ๊ะ สำหรับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะจ๊ะและอย่าลืมกดกระดิ่งให้เราด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมเข้าไปถูกใจเพจ Rminchy ของเราและ IG Rminchy ของเราเพื่อติดตามการเคลื่อนไหวต่างๆนะจ๊ะสำหรับวันนี้ไปแล้วบาย